นี่นะแบมเบลเอง เป็นหมาสวย ชื่อเต็มคือแบมเบลิน่า เรียกสั้นๆว่าแบมเบล ชื่อเต็มแบมเบลแปลว่าสาวน้อยแหละ วันนี้แบมเบลก็จะมาเล่าวีรกรรม เอ้ย ชีวิตประจำวัน ส่วนใหญ่ที่แบมเบลชอบทำนั่นก็ดำน้ำดูปะการังเต้นบัลเล่ต์หมุนตัวปิ้วๆ แล้วก็โอ๊ยเขินกล้องจังอุตะเกาให้หน่อย เอ้ยแบมเบลลืมพูด นี่คือสิ่งที่แบมเบลชอบนะ ชอบมากๆเลย เอ้ยอย่าหยุดเกาสิกาตากาตากาตา ดีมากทำดี เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง ดีจังเอาวเปลี่ยนมุมบ้างเดี๋ยวผู้ชมของแบมเบลเบื่อ นอกจากที่แบมเบลพูดไปเมื่อกี้นะแบมเบลก็นั่งสมาธิฝึกจิตแจ่มใส มีภาพประกอบด้วย หยอกไม่ใช่ประกอบนี้ อันนี้เออตะ นี่แบมเบลกำลังดำน้ำอยู่แหละ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม กำลังจับปลาด้วยสองตัวเลย
ไหนปลาแบมเบลแล้วนี่จ้อจี้นะ
ไม่ พี่นี่ไม่มีศิลปะเอาซะเลย
ก็นึกว่าดำน้ำแบบดำน้ำอย่างเงี้ย
ไอ้ก้อนๆข้างล่างนั่นแหละพี่
ปะการังไง
สมแล้วเกรดสี่ศิลปะ แบมเบลพูดไม่ออกเลย ต่อไปต่อไป เต้นบัลเล่ต์หมุนสวยๆทาดา ดูอยู่ยืนสองขาเต้นสวยอุตะ
บัลเล่ยังไงเนี่ยแบมเบล
พี่ต้องใช้ความรู้สึกดู ใช่เลย นี่แหละ ใช่เลย พักยกไปดูทีวีแป๊บนะ
กลับมาทำชีทให้เสร็จก่อนแบมเบ
ไม่
ล
ได้ยิน ไม่รู้ไม่ฟัง
แล้วก็หลับแบมเบลเอ้ย แล้วหลับยาวด้วยนะ
อุตะแบมเบลมาแล้ว พักสายตาแป๊บเดียวแบมเบลพร้อมทำงาน
แป๊บเดียวอะไรก่อนอย่างนานอ่ะ
จุจุจุอย่าใส่ร้ายอย่าใส่ร้ายไหนไหนหลักฐาน ไปเล่นดีกว่า
ไหนบอกพร้อมทำงาน
หลังจากเล่นละกัน ฟึบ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  วิ่งเร็วแบบชีต้าเก่งจริงๆมันเดินเนี่ย เอ้า ทำไมทำงี้อ่ะ
ไหนทำอะไรก่อน
อุตะมาก ชึบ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 เอ้ย หงุดหงิดแล้วนะ เกี่ยวกาดแน่
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้น
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเบลรับเองโอ้เดี๋ยวมันไหนอ่ะ
นี่แน่
ของเล่นจ๋าเบลมาแล้ว ฟึบฟึบฟึบ
เอามาให้พี่มา
ไม่ให้หรอก ฮ่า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  มาทำงานต่อ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วพี่สรุปให้
อุตะจริงเหรอ กำลังจะตั้งใจทำเลยเสียดายจังว้า
สรุปคือชีวิตประจำวันแบมเบลมีแต่เล่น
เอ้าแบมเบลก็ทำอย่างอื่นนะ
นอนสินะแบมเบล แล้วก็เล่น แล้วก็นอน
อุตะเฮ้ ทำไมมีแต่นอนกับเล่นล่ะเนี่ย
แล้วกลางคืนจะหลับไหม
หลับจี คิดฟ้องอยู่เนี่ยว่าแบมเบลหลับสบายมาก เกือบลืมพี่ๆที่น่ารักทุกคนแบมเบลฝากกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ด้วยนะแบมเบลไปดีกว่าบ๊ายบาย